สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่อู่อพงษ์เซอร์วิสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์อพงษ์นะคะว่า มีโปรโมชั่นอะไรบ้างสำหรับสิ้นปีนี้นะคะ โอเค
สวัสดีครับผมอพงษ์สวิทนะครับวันนี้ก็จะมา บอกโปรโมชั่นคร่าวๆในเรื่องของการซ่อมรถยนต์นะครับ ก็มีบริการถึงที่นะครับนะ ไกลแค่ไหนก็ไปนะครับ ลากก็อาจจะครึ่งราคา มีโปรโมชั่นครึ่งราคานะครับนะ ตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้ก็มาติดแก๊สนะครับแก๊สเราก็ติดนะ อันนี้ติดแบบระบบดูดไปนะครับแก๊ส LPG ระบบดูดนะครับ ต่อไปลองชมคอมเมนต์บ้างนะครับ งานบริการของเรานะครับก็คือเช็คเครื่องยนต์นะครับซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่างคลัตช์นะเบรกนะครับ แม้กระทั่งติดตั้งแก๊สก็เราก็ทำเหมือนกันนะครับอย่างเช่นคันนี้ก็คือมีปัญหา สตาร์ทไม่ติดครับลากมานะครับตอนนี้วิเคราะห์อยู่ที่นะครับเป็นระบบ น้ำมันเชื้อเพลิงก็คือคาร์บูเรเตอร์หรือไม่ก็เป็นระบบจุดระเบิดนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำนะก็ค่อยทำเป็นตามคิวครับตามคิวนะครับ แล้วก็ตามมารถคันนี้ครับฮอนด้าคันนี้นะครับเช็คช่วงล่างนะครับเช็คเบรกนะ ก็เอาขับนะครับอันนี้เสร็จเมื่อวานนะครับพรุ่งนี้ส่งเจ้าของนะครับ ก็ เราบริการเป็นกันเองนะครับนะ มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับเครื่องล่างนะ ติดตั้งแก๊สนะครับหรือมีปัญหา เกี่ยวกับรถยนต์แล้วกันนะครับเราปรึกษาได้แต่ถ้าอันไหนที่เราไม่ถนัดเราก็จะบอกต่อนะครับว่าร้านไหน ราคาถูกนะครับ งั้นตอนนี้นะครับช่วงปีใหม่นะครับถ้ารถเสียรถอะไรก็โทรมาได้นะครับ เบอร์โทร 0979216188 นะครับอพงษ์สวิทนะครับบริการถึงที่นะให้ลูกค้าไว้วางใจได้นะครับมีจอดที่นู่นอีก2คันนะครับอันนั้นก็รอคิวอยู่เหมือนกันนะครับรถพักพวกกันเองนะ เดี๋ยวมาดูครับ ตอนคันนี้ครับรถเพื่อนกันเองนะครับนะอันนี้คือผมติดตั้งแก๊สให้เขานะครับแต่ตอนนี้มีปัญหาระบบน้ำมันนะตอนเครื่องเย็น รถดับนะครับนะแล้วก็วิ่งไกลๆก็ใช้น้ำมันไม่ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอคิวอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้คิวเยอะมากนะครับ ก็น่าจะไม่เกิน2วันเสร็จนะครับ สำหรับคันแดงคันนี้ครับรถผมเอง นะแต่ว่าขายไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังมาให้ผมซ่อมอยู่นะครับ ตอนนี้กระจกลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะไล่ระบบไฟให้นะครับ เบรกหลังมีปัญหานิดนึง นะ แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องนะครับ ถ่ายมันเครื่อง ก็คันนี้ก็ยาวหน่อยครับ เพราะว่า ต้องรอคิวอีกยาว แต่ว่ากันเองครับคันนี้ไม่เป็นไรรอคิวได้นะครับ เดี๋ยวเราเอางานด่วนอีกนะครับ เมื่อกี้ก็ไปบริการนะครับรถลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับเพิ่งกลับมา ก็มาลุยงานที่ร้านต่อนะครับ อันเรา ก็จะบริการลูกค้าแบบ ถึงบ้านกันเลยนะครับ มีปัญหาอะไรก็โทรมาได้นะครับ โอเคนะครับผม
โอเคค่ะ เราก็ได้ฟังอพง สวิตไปแล้วนะคะ เราก็ สามารถมาใช้บริการอพงสวิตกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์แล้วก็รถทุกชนิดนะคะเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างนะคะ แล้วก็พร้อมติดตั้งเครื่องแก๊ส รถยนต์นะคะ มาใช้บริการก็ได้นะคะ